สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ย่ามาฮอดนาแล้วเด้อจ้า ได้ข่าวว่า คุณป้าน่ะ ให้คนมาดำนามาลงแขก ดำนาช่วยกัน เดี๋ยวแม่ย่าสิพาเบิ่งเด้อจ้าเด้อตามแม่ย่ามาจ้า ว่าเพิ่นสิดำนาแบบใดจ้าตามแม่ย่ามาจ้า พี่น้องเบิ่งเพิ่นลกกานะจ๊ะเดี๋ยวแม่ย่าสิซุ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อมามามา กาเพิ่นงามงามเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องชีวิตชาวนาเนาะค่ะ
สวยมาจากไหนคะ
พี่น้อง
สาวนักเรียนคนนี้เหรอเนี่ย
จ้า
ใช่ สาวนักเรียน เกี้ยเกี้ยมาตั้งเกี้ย
บ่เห็นฉัน
โลกาเด้อจ้า โลกาเด้อจ้าสบายสบาย รักนะคนสวยรักนะตาหวานเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพิ่นเพิ่นเป็นเพื่อนกันกับฉัน
<laughs>
พอก็ได้ติดไปน้ำคาด โอ้บาดเนี่ย
อันเพิ่นเพิ่นจ้างไอ้เพิ่นเพิ่นให้ลกจังใดเนี่ย
บาทละสามบาท
โอ้มาละสามบาทลกง่ายบ่ค่ะเนี่ย
ก็พอได้อยู่
อันนี้มันไทบ้านไหนค่ะเนี่ย
ไอ้บ้านทา ทานนางแง้วจ้า
ตำบลอีหยังนอเนี่ยจังหวัดอี
ตำบลท่านางแง้วอำเภอแวงน้อยขอนแก่นเท่านี่แหละจ้า
โอ้อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะคะเนาะ
พระเจ้าจ้า
โอ้หอมข้าวเจ้าอีหลีพี่น้องเบิ่ง เพิ่นละผู้ลูกเพิ่นกับโอ้ย แข็งแรงดีเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะพี่น้อง
รักนะคนสวย
จ้า เดี๋ยว นะคะ ลวกง่ายอยู่ดอกว่าตี นะคะเดี๋ยว
ยังไงอยู่กันเนื้อตาแล้ว
<laughs> เป็นเพี้ยนค่ะ เดี๋ยวได้แม่ยายสิพาเบิ่งตอนเพิ่นดำนะคะเนาะตามแม่ยายมาค่ะ ยังนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศเช้านานะคะอันนี้เพิ่งสิคาดเนาะเพิ่นเอารถไถหน่อยธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย อันนี้รถไถหน่อยธรรมดาเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง
ป้าครบเด้อ ป้าครบเด้อ
ดำน้ำบ่ค่ะเนี่ย
จ้าดำนา
ป้าดพี่น้องเบิ่งวัยรุ่นดำนาดำนาตั้งสมัยเก่าพี่น้อง อันเมื่อนี้ไม่ยากไม่ได้ไปเลี้ยงงัวค่ะตัดหญ้าให้มันก็เลยว่าได้ข่าวว่าเพิ่นดำนาก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะเพิ่นล่ะพี่น้องอุ้ยดำนาไวๆพี่น้อง จังนั้นไม่ยากสิดำ